สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดอัยการมีนบุรี เลื่อนนัดส่งฟ้องคดีทนายตั้มนำสืบพยานเท็จ เป็นสองสิงหาคม เหตุตำรวจได้มีการส่งสำนวนไม่ทัน พนักงานอัยการแจ้งเลื่อนนัดไปเป็นวันที่สองสิงหาคม เวลาเก้าโมงเช้า เนื่องจากที่ก่อนหน้านี้ พนักงานอัยการได้มีการสั่งให้พนักงานสอบสวน มีการสอบปากคำและแจ้งข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เพิ่มเติม แต่พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจมีนบุรี ยังไม่สามารถส่งหลักฐานและผลการสอบ และแจ้งข้อหาได้ครบทั้งหมดตามวันที่นัดหมาย จึงต้องให้มีการเลื่อนนัดการส่งฟ้องออกไปก่อน แต่เชื่อว่าในการนัดครั้งหน้า พนักงานสอบสวนจะสามารถส่งสำนวนได้ครบถ้วน เพื่อให้อัยการยื่นฟ้องได้ทัน ส่วนประเด็นเรื่องของอายุความยืนยันว่า กรณีนี้เกิดขึ้นและมีการเข้าแจ้งความไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะยังไม่หมดอายุความ เนื่องจากคดีนี้มีอายุความนานถึง สิบห้า ปี กรณีตำรวจสถานีตำรวจศาลาแดง ได้มีการแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจมีนบุรี ว่าถูกนายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มได้มีการนำเอกสาร บัตรข้าราชการตำรวจไปปลอมแปลงลายเซ็น เพื่อใช้ในการยื่นกับศาลเพื่อขอลดโทษ ตามพรบยาเสพติด มาตราร้อยทับสอง ในคดีของนางสาวอาเมเรียจาคอบ หรือเอมี่ อดีตนางเอกสาวชื่อดังที่ตกเป็นจำเลย ซึ่งต่อมานายสิทธาได้ถูกตำรวจ สถานีตำรวจมีนบุรี มีการจับกุมเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี ก่อนตำรวจจะมีความเห็นสั่งฟ้อง ในความผิดตามมาตรา ห ร้อยแปดสิบ ผู้ใดนำสืบหรือมีการแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ ในการพิจารณาคดี ระหว่างโทษจำคุก ไม่เกินสามปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่พนักงานอัยการคดีอาญามีนบุรี ได้มีคำสั่งให้ พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจมีนบุรี มีการแจ้งข้อหานายสิทธา ตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ผู้ใดนำไป นำเข้านำสืบหรือมีการแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จ กับคดีที่มีอัตราโทษสูง ถึงขั้นประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ต้องมีการระวางโทษจำคุก ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ประกอบไปเพิ่มเติมและมีกำหนดนัดส่งตัวฟ้องต่อศาลมีนบุรีในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้ได้มีรายงานว่าพนักงานอัยการเลื่อนนัดส่งฟ้อง นายสิทธาไปเป็นเดือนสิงหาคม โดยยังไม่ทราบสาเหตุ ผู้สื่อข่าวช่องแปดได้มีการสอบถามทางโทรศัพท์ กับนายประยุทธ์เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ถึงรายละเอียดและความชัดเจนในประเด็นนี้ โดยได้มีการเปิดเผยว่า จากการสอบถามพนักงานอัยการคดีอาญามีนบุรีได้มีการทราบว่า พนักงานอัยการได้มีการแจ้งเลื่อนนัด ไปเป็นวันที่สองสิงหาคม เวลา เก้าโมงเช้า เนื่องจากที่ก่อนหน้านี้ พนักงานอัยการได้มีการส่งให้พนักงานสอบสวน สอบปากคำและมีการแจ้งข้อหา ตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เพิ่มเติม แต่พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจมีนบุรียังไม่สามารถที่จะมีการส่งหลักฐาน และผลการสอบและมีการแจ้งข้อหาได้ครบทั้งหมดตามวันที่นัดหมาย จึงต้องให้มีการเลื่อนนัดการส่งฟ้องออกไปก่อน แต่เชื่อว่า ในการนัดครั้งหน้า พนักงานสอบสวน จะสามารถส่งสำนวนได้ครบถ้วน เพื่อให้อัยการยื่นฟ้องได้ทัน ส่วนประเด็นเรื่องของอายุความ ยืนยันว่า กรณีนี้เกิดขึ้น และมีการเข้าแจ้งความไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะยังไม่หมดอายุความ เนื่องจากคดีนี้มีอายุความนานถึง สิบห้า ปี ส่วนทางด้านของเพจดังเพจออยสีและผองเผือก เมื่อเช้านี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า แฮชแท็กหวยที่ศาล แฮชแท็กหวยที่กองสลาก สวัสดีวันนี้หวยออกงวดนี้แม่ออยสีขอทำนายว่า เลขหนึ่ง number one ต้องมาหนึ่งที่กองสลากเลขหนึ่ง ที่ศาลหมายถึงหนึ่งคน ขอให้ผองเผือกพวกเรา ถูกเลขลอตเตอรี่ที่ออกโดยกองสลาก และขอให้ผู้ต้องหาคนดีคนดังถูกหวยปังๆจุกๆที่ศาลนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่าน พี่ๆนักข่าวอย่าลืมนำเสนอข่าวทนาย เอ้ย ผู้ต้องหาคนดังด้วยนะคะ รอฟังข่าวดีของคนดีอยู่ วันดีๆแบบนี้ อยากให้มีแต่คนถูกหวยค่ะ ปลอนี่ขอให้ถูกทั้งสองที่เลยนะคะ ถ้าจะให้ออกที่ใดที่หนึ่ง ก็อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง ปังปังลงตรงผู้ต้องหาที่ศาลเลยนะคะ เพราะโอกาสจับลูกบอล มันจับจากการสุ่มมั่ว จากตัวเลือก แต่โอกาสที่มีคนโดนหมายจับคดีในการใช้หลักฐานเท็จนำสืบเนี่ยออกโดยตรงจากสิ่งที่ทำเลยมะ ซึ่งน่าจะออกได้ ก็คงพบแล้วว่าใช้หลักฐานเท็จแล้วมะ และจากความผิดสำเร็จแล้ว คือการนำสืบ แล้วผู้กระทำความผิดในคดีนั้น โดนบิดเบือนข้อมูลต่างๆ ส่งผลให้โทษได้เปลี่ยนไป แถมยังหาตัวไม่เจอ ไม่อยู่รับโทษเมื่อตอนโป๊แตก ก็ไม่ต่างกับการกระทำที่ถูกกล่าวหา เป็นเหตุให้คนร้ายได้หนีไปเปล่าเนี่ย เอ้ย ตายล่ะ คนดีๆที่ไหนเขาทำกันวะเนี่ยเป็นเราถ้าทำเรื่องเหี้ยๆได้ขนาดนี้ คงรู้สึกตัวเองชาติชั่วมากเลย ไม่กล้าที่จะแบกหน้า ทำตัวเป็นคนดี ยิ้มรับตอนคนหลงเชื่อว่าดี แถมไม่กล้าไล่สั่งสอนเด็กๆที่จะมาเป็นอนาคตของชาติหรอกว่า อะไรคือความเลวร้าย ของยาเสพติด อะไรคือกฎหมาย จะเอาจิตสำนึกที่ไหนไปสอนไปเป็นตัวอย่าง นอกจากนาดันดานเท่านั้น ที่เก่งดังปัตภี แต่ใครจะไปทำเรื่องหน้าดันดานแบบนั้นลง ถ้าไม่ชั่ว โดยสันดาน แต่นี่ถ้าวันหนึ่งเกิดศาลตัดสินว่า มีความผิดจริงขึ้นมา มันจะดูออกว่าเป็นขยะที่น่าขยงจังเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ที่โดนกล่าวหาเท่านั้น เขายังเป็นคนดีผู้บริสุทธิ์ของประเทศของเราอยู่ แฮชแท็ก ผู้ต้องหาที่แปลว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์ จนกว่าศาลจะมีการตัดสิน ขอให้โชคดีนะคะคุณ